นางงามหมายเลขหนึ่งเสื้อขาวเดินผ่านไป และนี่คือนางงามหมายเลขสองและนี่คือหมายเลขสามตามมาติดๆก็หมายเลขสี่เอาละเบิงอีหมายเลขสองคือหนาเข่งก็มูแต่สูสงสัยมันหลับมันเพิ่งตื่นเด้นี่ <laughs> หยอกหยอกค่ะนั่งเว้ากันเบิดมือเสียเวลาใดมานั่งหลับคันว่าแม่นแห้งเหล่าวะติเลิกงานมาแล้วก็สิมาหาว่างกระปอกกระเป๋าถอดนาฬิกอกนาฬิกาแล้วก็ถอดวงถอดแหวนถอดถุงทอกถุงเท้าแล้วก็ปักกอกปักกีบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นหยังคือสลอใส่คำซอยหลายแท้ <laughs> หลังจากนั้นหญิงเอ้ยย่างมาระลึกศาสตร์อยู่หลังห้องเอาจริงๆมื้อนี้เบิดมือแปดชั่วโมงฉันบ่ได้คิดเลยว่าสิเฮ็ดแนวกินอีหยังจากนั้นตาก็ได้เหลือไปเห็นหน่อไม้ถุงพันปีเฮ็ดหยังกินดีวะบ่รู้ละเอาออกมาไว้ก่อนแต่ว่าก่อนอื่นข้าวที่เฮามาไว้มื้อเช้าเฮาก็มาทำการนึ่งซะก่อนหลังจากนึ่งข้าวนึ่งน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิไปหาเปิดหาซอกตู้เย็นได้บาดหญิงเอ้ยละเบิ่งบุญบาปไปพ้อผักบุ้งอยู่เคิงกะบาดบ่แม่นตะวันศุกร์วันเสาร์ที่แล้วพุติสูละเบิ่งใบล้นเบิดแล้วเหลือแต่ก้าน <laughs> กะสร้างเอามาล้างใส่เฮ็ดใหม่คือเก่าหลังจากนั้นก็ตั้งน้ำมันใส่กระทะเอาไหมฉันบอกว่าตั้งหรือเทของว่าหั่นเอาเทเด้อเทพอแต่น้ำมันฮ้อนแล้วเฮาก็ไปพ้อปลาทูปลาทูอันนี้ก็บ่แม่นซื้อมาตั้งแต่สามอาทิตย์พุ่นบุคันบ่ฟ้าวเอามาทอดตายข้อหักคักๆและนี่ก็คือกันค่ะอันนี้ก็เป็นของเหลือได้นี่ก็สิมีไส้กรอกอยู่สองคอมัมอยู่คอนึงอันนี้ก้อนแก้วก้อนคำนั่นก็ซื้ออยู่ตลาดนัดไปกินมื้อเฮ็ดโอแต่ว่าพอเอาไปกินซุ่มกันกับลูกน้องแล้วแนวกินมันหลายนั่นก็เลยเหลือห่อมาเหมือนมันรู้เลยว่ามีเมียขี้ถี่ <laughs> หลังจากนั้นเฮาก็ตั้งหม้อเฮาก็เอาหน่อไม้ถุงพันปีของเฮานั่นล่ะลงไปต้มพอแต่ต้มหน่อไม้ถุงพันปีแล้วเฮาก็สิไปเปิดไปง่ายข้างสมบัติฉันก็ไปพ้อฮอทดอกแดงสิแซ่แข็งไว้วายอันนี้ก็บ่แม่นสามเดือนที่แล้วพุ่นติสู <laughs> บ่แม่นเบิดอายุแล้วบุ เอฟ ซี ก็สิว่าเนาะเบิดอายุก็สร้างแล้วข่อยบ่ได้กินเนาะเจ้ากินว่าติหลังจากนั้นเฮาก็สิเตรียมเอาผักบุ้งสู้ชีวิตของเฮาไปหั่นไปซอยเสร็จแล้วก็มาลวกน้ำไว้แบบนี้จากนั้นก็สิตักขึ้นพักไว้น้ำที่ลวกผักบุ้งว่างหั่นเฮาก็บ่ต้องเททิ่มอันนี้ก็คือกันค่ะขนมจีนตั้งแต่สองสามอาทิตย์พุ่นสูแล้วเบิ่งแข็งแกแดแล้ว <laughs> ก็สิเอามาทำการลวกน้ำไว้คือกันหลังจากนั้นเฮาก็สิเอาฮอทดอกแดงของเฮานี่ล่ะมาทำการซอยการหั่นไว้แบบนี้ก็สิทำการซอยเป็นเส้นเป็นเส้นไว้เด้อเฮ้ยอีนี่แหม่แนวกินมื้อนี้จังได๋บ่มีแนวสดแนวดีจักอย่างมีแต่ของเหี่ยวของค้างปีของพันปีละเบิ่งอย่าว่าขนาดบ่กอกก็บ่กอกพันปีเด้อ <laughs> หลังจากนั้นเฮาก็เอาหน่อไม้ที่เฮาต้มไว้นั่นล่ะมาทำการทุบๆไว้แบบนี้หลายคนเวลาเฮ็ดเขาก็สิมักหั่นแม่นบ่แต่บ่ค่ะฉันมักทุบเดียวเมนูที่ฉันสิเฮ็ดมื้อนี้ฉันบอกพวกเธอไปว่าฉันเฮ็ดอีหยังฉันก็สิมาเฮ็ดตำรวมมิตรสมปูสมปุยทุกอย่างนั่นล่ะฉันก็สิบ่ตั้งเมนูนี้ว่าเมนูตำป่าเด้ฉันสิตั้งว่าไดฮู้บ่เมนูตำหลงโคก <laughs> ก็สิบ่ให้ว่าตำหลงโคกจังไดเนาะสูแล้วเบิ่งจักอีหยังใส่ทั่วทีบทั่วแดนแต่ว่าฉันสิมีแนวมาอวดพวกเธอแนวที่สดที่สุดในมื้อนี้ก็คือบักพริกค่ะเออเนาะผิดคอนเซปต์เด้ฉันคือบ่ใส่พริกแห้งว่ะมันจะสิเก่าข้างปีทุกอย่าง <laughs> ก่อนอื่นเฮาก็สิบักพริกลงไปตำจักห้า หก เจ็ด แปดหน่วยแล้วก็สิตามด้วยน้ำตาลปี๊บหลังจากนั้นก็ขาดบ่ได้เลยก็คือผงนัวเหมือนเดิมสเต็ปเดิมใส่ซ้ำนี่แหละหลังกล่องเฮาจังใส่อีกสามทัพพี <laughs> หยอกๆค่ะ เอฟ ซี ก็สิว่าเนาะมุกนี่เจ้าเล่นตั้งแต่เปิดเพจจนฮอดตอนบัดนี้เออน่ามุกห้าบาทสิบบาทก็ฟังเอาโลดหลังจากนั้นเฮาก็สิปาดบักเขือเทศใส่สองหน่วยแล้วก็บักกอกพันปีใส่สองหน่วยแล้วก็สิทำการยั่วๆให้มันเข้ากันก่อนจากนั้นเฮาก็มาปรุงรสบัดที่นี่สเต็ปเดิมเหมือนเดิมค่ะปลาร้าสี่ช้อนตามสูตรแต่ว่ามื้อนี้เฮาก็สิใส่น้ำแช่บักขามเปียกลงไปนำเด้ก็เพราะว่าหยังว่าติก็มื้อนี้วัตถุดิบเฮาหลายเฮาบ่ได้ตำบักหุ่งเฮาตำหลงโคก <laughs> หลังจากนั้นก็ตามด้วยน้ำปลาเสร็จแล้วก็คนๆโคเล่โคเล่ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันเสร็จแล้วก็ตามด้วยฮอทดอกแดงพันปีแล้วก็หน่อไม้พันปีแล้วก็ตามด้วยผักบุ้งพันปีแล้วก็ขนมจีนพันปีสรุปรวมกันได้สี่พันปีค่ะ <laughs> เสร็จแล้วก็ทำการยั่วๆคนๆโคเล่โคเล่ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันบอกแล้วคันมาเบิงช่องนี่บ่ได้มีอีหยังเจริญตาเจริญใจเลยแล้วอีกอย่างประโยชน์ไปยังอีหยังก็บ่มีสาระแห่งบ่มีค่ะมีแต่ความมักม่วนแล้วก็ความมักย่องยังว่า <laughs> ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับข้าวแลงของเฮามื้อนี้แนวกินก็สิมีง่ายๆก็คือตำป่าหลงโคกสูตรมั่วไปทั่วไปที่ <laughs> แล้วก็ทอดปลาทูสองโตทอดมัมคอหนึ่งทอดไส้กรอกเนื้อสองคอแล้วก็อุ่นแกงอ่อมที่เหลือตั้งแต่มื้อใดบุสูแล้วก็มีแหนมตุ่มให้ยำเล่นจักสองสามอันนั่นหญิงเห็นบ่ขนาดว่าเป็นเมนูล้างตู้เย็นเด้มันก็ยังเหลือเห็นแนวกินตั้งหลายอย่างมื้อนี้อ้ายก่อนแก้วก่อนค่ำก็เลิกมาสองทุ่มก็ไล่ขายไปหาอาบน้ำอาบในคือเก่าหลังจากอาบน้ำมาแล้วฉันก็หาผ้าขาวลงฉันก็ไล่ขายนั่งซิมตำหลงโคกก่อนเนาะตอนซิมเข้าไปละเบิงวางใดหูบ่หญิงอันพยักหน้างอกๆนั่นว่ามันหยังเด้ก็ตอบฉันมาวางใดหูบ่ก็แซ่บอยู่แซ่บอยู่แต่ว่าที่หลังอย่าเฮ็ดอีกพะนะ <laughs> มันหมายความว่าจังใดวะแต่ว่าแม่นสิบอกฉันว่าเฮ็ดเที่ยเดียวเธอเบิ่งดูนี่คือผลงานยี่สิบนาทีผ่านไปค่ะ